น้องต้าวันนี้พอใจไหมครับ
ก็จริงๆก็ ก็อยากได้สามแต้มอะแต่ว่าโอเคมันทำไม่ได้นะก็เด็กๆก็พยายามแล้วแหละแล้วก็กองเชียร์ก็มากันหนาตาอยู่ก็ ก็ยัง happy อยู่นะเออแต่ก็อยากได้สามแต้มมากกว่าแต่ไม่ได้ก็คงไม่เป็นไร
ในเลขสองเราจะมีการปรับปรุงไหมครับ
คงไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมคิดว่าน่าจะมีการปรับแต่ไม่ได้ไม่ได้แบบ change ขนาดนั้นนะอาจจะมีแค่เอ่อสองสามตำแหน่งหรือว่า หนึ่งสองตำแหน่งประมาณนี้
เราเรายังทันนะครับเลขสองเรายังปรับปรุงเรายังแก้ตัวได้ทัน
ก็คงต้องทำนะก็คง คือทุกคนก็อาจจะเห็นจุดบกพร่องของทีมแล้วแล้วก็ถ้าถ้ามันมี budget พอก็คงจะคงจะมีการปรับช่วงนี้แหละ แต่ว่าคงไม่ได้ปรับใหญ่ครับ ทีมมันกำลังเข้าขาเริ่มเริ่มจะเข้าขา
ครับ ในเลกแรกอะครับ ตลาดรอบแรกการลงทุนกับผู้เล่นต่างชาติอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างสูงเลย การปรับมาในตลาดรอบเนี้ยครับ ยังคิดว่าจะทุ่มงบประมาณกับตรงนี้ เอ่อ เยอะอีกไหมครับ หรือว่าแบบคิดว่า
ไม่น่าครับจริงๆก็คงไม่ได้ไม่ได้ใส่งบประมาณไปไปเยอะแล้วเพราะว่าเอ่อใส่เข้าไปเต็ม budget ที่ที่ที่มีละเอ่อถ้าจะปรับก็คงไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะแค่ดูจุดไหนที่เราจะสามารถเติมได้ก็คงเติมแต่ว่าคงไม่ได้มี big name มามาอีกแล้ว
ครับ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของผู้เล่นดาวรุ่งครับ เอ่อ ตอนนี้กระแส บอลเยาวชนกำลังมามากเลย คิดว่าจะมีนักเตะคนไหนจากลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ถูกผลักดันขึ้นมาใน อ่า รอบนี้ไหมครับ
ถ้าถ้าตัว ยู ยี่สิบเอ็ด เองมันจะมีอยู่สองสามคนที่ซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าก็คงยังไม่ถึงแหละอายุเพิ่งด้วย ยู ยู ยี่สิบเอ็ด ของพลังการเอาเด็กๆมาเล่นทั้งนั้นเลยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะมันก็เลยน่าจะยังขึ้นมาไม่ไม่ได้แต่ว่ามาซ้อมอยู่มาซ้อมแล้วก็รอเวลาเพาะบ่มให้มันพร้อมแล้วก็ค่อยลงมา
คุณหมอคุณหมอครับสำหรับบอลเยาวชนที่อบจจะจัดเนี่ย
ครับ
ถึงเงียบไปเนี่ยมีความไม่เงียบ
ไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบ
เป็นไงบ้างครับ
ก็อยู่ใน ที โอ อาร์ กำลังร่าง ที โอ อาร์ อยู่นะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวจัดเอ่อจะซื้อจัดจ้างเสร็จก็ก็น่าจะเริ่มได้ก็คือยังเป็นไปตามไทม์ไลน์อยู่ จะเริ่มประมาณเดือนมกราคมซึ่งก็เป็นบอล high school league ของกาญจนบุรีน่าจะเป็นครั้งแรกอะ
แล้ว
แล้วก็จริงๆตอนแรก คิดว่าเป็นบอลสิบเอ็ดคนแต่ว่ายังด้วยกระแส บอลเจ็ดคนมันมานะก็เลยยังยังลังเลอยู่ว่าจะเป็นเจ็ดหรือสิบเอ็ดดี
ครับ